ครับผมวันนี้ก็มาเป็นลาบน้ำตก เป็นลาบน้ำตกนะครับผมเป็นเปรี้ยวกลาง ขมสามเขียครับผม เผ็ดจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวกลางขมสามเขีย ไม่ใส่เลือดนะครับ ลาบน้ำตกไปเบิ้งกันครับผมเครื่องในครับ รวมเครื่องในก็ยังครับ แค่หน้าครับพี่น้องแค่หน้า เลยครับ ฝากนะ
ตอนนี้มะพร้าวอ่อนอ่อนอ่อนอร่อยเลยแหละ
ของไอ้เราประเดิมครับผม ไอ้เรากับประเดิมใหม่ขอบคุณหลายๆนะครับผมผ่านคลิปนี้ครับผมประเดิม600 กว่าบาทเลยครับ สดครับ ยอดนะครับผม สด
ขอบคุณมากครับ อันนี้เลือกได้เลยไหมครับ
ครับผมเลือกใส่จานได้ ก็เป็นต้มเนาะ
ครับ
ตอนนี้กำลังลงคลิปให้พี่ครับ พ่อค้ามาช้าวันนี้ขอโทษด้วยไปส่ง
เอาวันนี้ตั้งร้านเดียวเหรอคะปกติตั้งใหญ่
จะว่าอาแยกไปไม่รอดร้านหนึ่งนะ ไปไม่รอด จริงๆอ่ะ ร้านนั้นเป็นร้านหมูร้านหมูไปไม่ได้แต่ก็มีหมูเหมือนเดิมก็จะมาถัดไป
จ้ะ
ส่งไปลงอีกตลาดหน้าหมู่บ้านพระปิ่นห้า
อ๋ออ่า
ตลาดปากทาง
จ้ะที่ตรงข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับ มาข้างหลังจะเป็นวันพุธผมจะไปครบทุกอย่างแต่ข้างหน้านี้จะเป็นวันศุกร์
อ๋อข้างหน้า
วันนี้ ตรงป้ายซอยเลยติดกับใจซอย
จ้ะ บ้านหนูก็อยู่ในอำเภอห้านั่นแหละ
จริงเหรอ
จ้ะ
ตรงตลาดเล็กๆด้านหน้าน่ะจะมีทุกวันติดกัน
อ๋อจ้ะตรงป้ายรถเมล์
วัน ครับตรงป้ายรถเมล์เลย ตรงนั้นเลย
ครับผม นี่ครับ
ครับผม
เอาต้มแซ่บอะครับน้ำใส
เอารสจัดน้ำข้น
ครับแต่เอาน้ำใส
น้ำใสนะใส่ข้าวคั่วไหม
ใส่ครับ
รสจัดน้ำใสใส่ข้าวคั่วเนาะอันนี้เนาะอยู่ที่120 บาทครับผมเนาะ
เดี๋ยวซื้อสแกน
เปรี้ยวบอกไว้อ่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวอะไรเปรี้ยวกลางเปรี้ยวจัด
เอาเผ็ดจัดเปรี้ยวจัด
จัด
เผ็ดจัดเปรี้ยวจัดเนาะ
หนูโอนแล้วค่ะ120 บาท
จ้าขอบคุณครับผมนี่นะเป็นเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดอันนี้แถมให้นะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
อันนี้ทานได้เนาะ
เดี๋ยว
แถมให้เป็นเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดน้ำใสใส่ข้าวคั่วครับผม
ครับ อันนี้ไม่ใส่ข้าวคั่วเลยเหรอ
ไม่ใส่ก็ได้ครับ ได้ เดี๋ยวผมลาบให้พี่เขาก่อนเนาะ
ได้
ครับตอนนี้ก็จับชิปไปด้วยกันจับชิปทำลาบไปก่อน แล้วหรือจะซื้อของแล้วเดินออกมาเอาก็ได้ รสจัดเผ็ดจัด
ครับ
เปรี้ยวจัดน้ำใส
ครับ
ครับผม 120จ่ายแล้ว
ไอ้จากกันตรงไหนมา
อันนี้ก็จะเป็น ได้ครับรับทราบครับ
ถ้าเข้ามาเราก็
บางคนเขาก็แบบว่าเขาไม่ได้บอกตรงๆอ่ะ บอกเขา
รอไม่ได้
เออแล้วเขาก็ไป
นี่
ใช่
รอ เสร็จจ้ะ
ให้เขาเข้าใจอย่างนั้นนะเพราะว่ามันก็ต้องไปตามคิว ใครเข้ามาเรายังไม่ลง
ครับ
เฮ้ยเขาทำไม่เต็ม
จ้า จ้าได้แล้วจ้า ราดเลยใช่ไหม จ้าราดเลยค่ะ
มันสวยมันเดินเลยพี่วันนี้พี่นึกว่ามันจะถ่าย สาหลบ อ๋อ เห็นไหมเดิน ถ้าเกิดมันจะถ่ายมันจะสะกิดเดียวแล้วนะ แหมก็โชว์ความสวยหน่อย
ครับผมสุดยอดแบบนี้เลยครับ เผ็ดจัด
พี่ร้อนมากเลยนะ พี่อย่าเพิ่ง <laughs> ขอบคุณครับ
เผ็ดจัดเปรี้ยวกลางขม3 1 2 3ได้ฝากเลยครับ ก็ขอขอบพระคุณผ่านคลิปนี้ทางตลาดด้วยนะครับผม มันมาถ่ายคลิปไปลง แอปตลาดสลับ มันรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยเพิ่มไปอีกด้วยครับเด้อ ครับแต่ว่าก็อย่าลืมพ่อค้าดึงไปรวยน้ำแดง
กลับไปนอนอยู่ที่บ้านแล้ว นอนละเมอ1 2 3เลยอ่ะ
มีอ่ะ
พวกผมไม่ได้
ตอนขายใหม่ๆอ่ะ
พวกผมแอบมองนะ
ละเมอ ไอ้ร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวคนตกใจเลย หูเมียขึ้นมาเอ้าเสด็จขึ้นมาว่าโอ้ยโอ้ ขายชีนหน่อยจังเลยยังร้อยเดียวร้อยเดียวมาร้อยเดียวร้อยเดียวโอ้ย ตื่นมาเนี่ยเสด็จขึ้นมาไหนมันละเมอโอ้โห
ไปแล้วมันส่งอันคลิปมันเสียงเพลงมันดังอยู่ตลาดมันใช่ใช่ตลาดงานว่าอะไรก็ได้ แล้วรถมากเสียงดังเลยไปกล้องเพลงนั้น
ก็บอกว่าไปบอกเพื่อน ให้ผ่อนลงหน่อยนึง ครับผมสุดยอดอ้าว
สามไม้
เอานี่ไปส่งง่ายแล้วนี่
ถ้าเดี๋ยวโทรสั่งให้เลยก็ได้
ที่หมายแล้วครับสุดยอดครับ
เออ